สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เทเลอร์ทีมงานมังกรทรัพย์ครับ อู้ยังสวยอะ ติ๊กเกอร์สวยมากเลย ติ๊กเกอร์เป็นแบบลายน้ำนะครับ วิกเตอร์ สามสี่สี่หรือเปล่า เนี่ยผมอยากจะสอบถามว่า ตัวมือเปิดตัวเนี้ยอันนี้มันจะเป็นเหมือนของ Dominator เลยนะครับนี่ เหมือนกัน น่าจะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับเพราะว่าทรงเดียวกัน สามารถนำไปใส่เมกาได้ไหมครับเนี่ยตัวเนี้ย แตกต่างกันก็น่าจะ ตรงนี้แล้วก็พวกมือปุ่มตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ อยากเอาไปใส่เมกามากอยากหามันใส่เมกาไม่รู้ว่าจะใส่ได้หามันใส่ได้หรือเปล่า ใครเคยใครเคยถอดดูครับมันเป็นรูยังไงบ้างนะครับ สวยกว่า สวยกว่าของเมกาของเมกามันแค่เหลี่ยมๆมันเป็นเหลี่ยมๆมันแบบ มันไม่เหมือนอันนี้นะครับอันนี้มันจะ ดูอะ ก็ที่มีจะแปลงถ้าเราแปลงโดมิเนเตอร์เต็ม ก็จะเป็นภายถึงภายนอกก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เพราะว่าประตูอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับแคปอะไรเหมือนกันหมดแล้วก็จะเป็นตัวข้างล่างพักเท้าอ่ะ มันจะเป็น ออกไม่ถูกอ่ะนะครับ กลองก็น่าจะไม่เหมือนกัน ผมอยากใส่ตัวนี้ก่อนไง มือจับประตูตัวเนี้ยอยากให้มันเป็น <laughs> โดมิเนเตอร์ เต็มระบบ คันนี้เฮียบครับ นี่จะเป็นเฮียบของ ของศูนย์เลยมั้งเนี่ยศูนย์เขาเอาไปติดตั้งให้ กระบะก็โตในอู่นะอู่อีสานใต้ดำแต่ง เฮียบมือหนึ่งเลยครับ เฉพาะเฮียบนี่ก็หลายแสนแล้วมั้งนี่ กี่แสนใครรู้ว่าครับ สี่แสนอยู่ไหมเฮียบนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มือหนึ่ง รถก็มือหนึ่งเลยครับ ปั๊มลม ปั๊มลมนี่ก็แสนแสนหนึ่งมั้งนี่ ถ้าได้อย่างนี้นี่เป่าโกงสบายเลยครับ <coughs> เครื่องใหม่เลยอะ ถ้าได้แบบนี้สบายเลย ของพูม่าเลยอ่านว่าอะไร โอ้ท่อเดิม ใส่เรียงห้าครับ ใส่ได้ไหมรถมันช่วงสั้น น่าจะใส่แล้วไม่สวย เรียงตัวนี้น่าจะเรียงห้าน่าจะได้ <coughs> น่าจะทำกระบอกนะครับกระบอกเป็นไหนไม่รู้ ชอบมากเลย ชอบสติกเกอร์นี่แหละ สวยมาก อันนี้เป็น สาม เอ็ม นะครับ สามซีซี โอ้บันได ขึ้นสองร้อยน่าจะสบายๆครับ เสียนอันนี้เวลา รถ ดัมรถอะไรขึ้น ล็อกล้ออันนี้ก็ เอาไว้ล็อกได้ครับ <coughs> U U อะไร U N I C อ่านไม่ออก นี่มันได้ใส่ชุดแต่ง ตัว C นี้ถ้าเป็นเลดก็สวยเหมือนกันครับ C นี่กับเกมหืมเยี่ยม อินเตอร์โคตรใหญ่ ใหญ่กว่า แปด อี ประมาณเท่านี้ ความสูงนะ ประมาณห้าช่องครับ ดูกรอบป้ายทะเบียนนะเก็บ เป็นลายเกล็ดปลา โอ้ติดฟิล์มนะครับน่าจะช่างจันเจ้าจบ <laughs> บรรยากาศในอู่ นะถ้าทำอย่างนี้ที่บ้านนะสบายเลยนี่แผงมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย เวลาขนแมคโครก็เอาเฮียบไว้ข้างหน้าอย่างนี้ครับ เวลาใช้เฮียบ เวลาไม่ได้ขนก็ไว้ข้างหลัง ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ตลอดได้ไหม ได้เลย เนี่ย เฉียดหัวเลยอะ ครบครันเลยครับแบบนี้ ยก ยกได้หลายอย่างเลย เวลาเรา ขนรถไถแล้ว ถอดหางก็ยกหางขึ้นได้ ยกปุ้งกีแมคโครขึ้น โอ้ สบายเลยแบบนี้ เคน เอ่อ เทรลเลอร์ติดเฮียบ <coughs> ชอบแต่สติกเกอร์นี่แหละ สวยดี ไม่รู้แผ่นแล้วเท่าไหร่ ช่วงล่างก็แหนบครับ ข้างหลังก็พับบุกี้ ตอนเจ้ายักษ์มันไม่มีตัวนี้เนาะ ตัวปิดตัวเนี้ย น่าจะใส่ไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ใส่ ครับ หล่อจริงครับทีมงานนี้ จบเลยครับ ได้เทรลเลอร์แบบนี้ มีปั๊มลมพร้อม น้องมะนาวก็ยังไม่ได้ทำครับ ขุนทองก็ยังไม่เสร็จ <laughs> แต่เราจะมารีวิวคันสีน้ำเงินให้ชมนะครับ มี เอฟ ซี ขอมา เราก็จัดให้นะครับ โรโบคอป